บริเวณใกล้ปากคลองบางบัวทองฝั่งใต้ในเขตตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด เคยเป็นที่ตั้งของโรงงานทำอิฐทนไฟ บปท ซึ่งย่อมาจากบางบัวทอง เพราะโรงงานตั้งอยู่ใกล้ปากคลองบางบัวทอง นายประสาทสุขุม ซึ่งเป็นผู้จัดการโรงงาน บริเวณปากคลองบางบัวทองฝั่งใต้ ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นยึดประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ รัฐบาลไทยซึ่งมีจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี จึงประกาศเข้าร่วมกับกองทัพญี่ปุ่นทำสงครามต่อต้านฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งมีอังกฤษและสหรัฐอเมริกาเป็นแกนนำ ฝ่ายสัมพันธมิตรจึงทิ้งระเบิดเพื่อทำลายกำลังทหารญี่ปุ่นในประเทศไทย ขณะนั้นคนไทยกลุ่มหนึ่งได้ร่วมกันต่อต้านญี่ปุ่นและเรียกตนเองว่าเสรีไทย ในจำนวนนี้มีเสรีไทยสองคนคือพระพิศาลสุขุมวิทและหลวงสุขุมนายประดิษฐ์ ได้รับคำสั่งให้เดินทางไปปฏิบัติงานที่สหรัฐอเมริกาอย่างลับ เมื่อใกล้วันเดินทางนายประสาทสุขุม หัวหน้ากองกำลังเสรีไทยที่บางบัวทอง จึงนำเรือต่อสำหรับบรรทุกข้าวมารับครอบครัวของทั้งสองท่านไปพักที่ท่าเรือของเตาเผาอิฐบางบัวทอง ที่ตำบลอ้อมเกร็ด อำเภอปากเกร็ด เพื่อให้พ้นจากการตรวจจับของทหารญี่ปุ่น เนื่องจากสถานที่ดังกล่าวไม่ใช่เส้นทางสัญจรที่ทหารญี่ปุ่นใช้ นอกจากนี้บ้านของนายประสาทสุขุม ซึ่งอยู่บริเวณใกล้โรงงานปล่องเตาเผาอิฐ ยังเป็นแหล่งเก็บอาวุธยุทโธภัณฑ์ที่ฝ่ายสัมพันธมิตรส่งมาเพื่อสนับสนุนเพื่อขับไล่กองทัพญี่ปุ่น ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรสัญญาว่าจะไม่ทิ้งระเบิดบริเวณโรงงานปล่องเตาเผาอิฐและบริเวณใกล้เคียง โดยให้สังเกตปล่องเตาเผาอิฐซึ่งมีความสูงแลเห็นได้แต่ไกล อำเภอปากเกร็ดและอำเภอบางบัวทองจึงปลอดภัยจากการทิ้งระเบิดในสงครามโลกครั้งที่สอง และมีส่วนในการแก้ไขวิกฤตการณ์ของประเทศไทย นับว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของนนทบุรี